สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมนิจามิกรค่ะ วันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกต่อกันนะคะ ไม่พ้นเรื่องของสุขภาพ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าดูแลตัวเองยังไงค่ะ เอาแบบสั้นๆง่าย ๆเลยนะคะ พักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเรา แล้วก็ยิ้มบ่อยๆค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะยังไม่เพียงพอเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันและแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ SWP Ultimate COLLAGEN ค่ะ ตัวนี้นะคะ Collagen Tripeptide ของแบรนด์ SWP ค่ะ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขามีโมเลกุลที่เล็กมาก คือละลายง่ายแล้วก็ไวมากนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงกัน จุดเด่นของเขานี่นะคะ คือมีวิตามินซีที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะ มีซิงค์ มีแคลเซียมที่ช่วยในเรื่องของกระดูกค่ะ ไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่คาวเลยค่ะ นี่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ผสมแป้งด้วยนะคะ ทานง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ทุกวันก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการดูแลตัวเองค่ะ